สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเป็นโจทย์ต่อนะครับ ก็อยู่ในข้อที่ 54 นะครับ แนวของมช.นะครับ AB เป็นรอกเบาไม่มี น้ำหนักนะครับ ตรึงอยู่ที่บนโต๊ะนะครับ ดังในรูปนะครับ มีเครื่องชั่ง C นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมวลข้างละ 2 กิโลกรัมก็เทียบเท่ากับน้ำหนัก 20 นิวตันนะครับ ลงเท่ากัน แสดงว่ารูปแบบนี้ซ้ายกับขวาจะเท่ากัน นะครับ ดังนั้นคือสมดุลนะครับ ดังนั้น ก็ แสดงว่าแรงตึงเชือกฝั่งนี้คือ 20 นิวตันนะครับ อีกฝั่งนี้ก็ 20 นิวตันนะครับ ดังนั้นแรงตึงเชือกนะครับ หรือว่าค่าที่อ่านได้จาก ตาชั่งก็ต้องเอา 20 บวกกันนะครับ ก็ได้ 40 นิวตันนะครับ หรือว่าถ้าจะทำเป็นกิโลกรัมก็เอา 10 ไปหารนะครับ ก็ได้ 4 กิโลกรัมนะครับ ตอบข้อ 2 นะครับ มาดูข้อ 55 ต่อนะครับ ชายคนหนึ่งมวล 50 กิโลกรัมยืนอยู่ในลิฟต์นะครับ m เท่ากับ 50 จงหาแรงที่พื้นกระทำ ต่อชายคนนั้นนะครับ ก็คือ แรง N นะครับ ที่พื้นกระทำถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง A เท่ากับ 1.2 เขียนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มวลของ เขาคือ mg ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ตั้งสมการเลยซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตัน ก็เอาแรงในทิศ A ตั้งเห็นไหมครับว่าเราต้องเขียนแรง N mg แล้วก็ A นะครับ แรงในทิศ A ก็คือ N นะครับ ลบแรงตรงกันข้าม เท่ากับ ma นะครับ หาแรง N นะครับ ma บวก mg นะครับ เอา m ออกมา a บวก g นะครับ ก็ 50 คูณ 1.2 บวก 10 นะครับ 50 คูณ 11.2 นะครับ ก็ได้ 560 นิวตันนะครับ ในข้อ 56 ก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะมีแรง N ใช่ไหมครับชายคนหนึ่ง แรง N ที่พื้นลิฟต์กระทำต่อชายคนนี้ มี mg แต่ว่า เคลื่อนที่ลง A เป็น 1.2 แล้วก็ต้องเอา mg ตั้งนะครับ mg ลบ n เท่ากับ ma นะครับ ชายคนหนึ่งมวล 50 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ข้อต่อไปแล้วนะครับ ยืนอยู่ในลิฟต์จงหาแรงที่ลิฟต์ที่พื้นกระทำต่อชายคนนั้น เมื่อ ลิฟต์เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะครับ V คงที่นะครับ V คงที่ เรามาดูนะครับ V คงที่นะครับ ก็แปลว่า A เท่ากับ0นะครับ V คงที่ก็คือแปลว่า แรงขึ้นจะเท่ากับแรงลงนะครับ แรงที่พื้นกระทำก็เท่ากับ mg เลยนะครับ ก็คือ 50 คูณ 10 นะครับ N เท่ากับ mg เลยนะครับ กรณีที่ความเร็วคงที่นะครับ ก็คือตอบ 500 นิวตันนะครับ เรามาดูข้อถัดไปนะครับนายแดงยืนอยู่บนตาชั่งสปริงนะครับ ในลิฟต์ ตาชั่งเนี่ย ก็คือตัวแรง N นั่นเองนะครับนักเรียน นายแดง อ่านน้ำหนักตัวเองได้ 56 กิโลกรัมนะครับ ก็คือค่า N นะครับ ค่า N นี่เขาชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ได้ 560 นิวตันนะครับ เพราะว่า เราอ่านค่าเป็นนิวตันนะครับ ถ้าลิฟต์เคลื่อนที่ลงนะครับ ด้วย ความเร่งเท่ากับ2นะครับ นายแดงจะอ่านค่าน้ำหนัก จากตาชั่งได้เท่าไหร่นะครับ อ๋อก็ ดังนั้น ถ้าลิฟต์อยู่นิ่งๆในขณะนี้นะครับ ก็คือเขาให้ตัว m มานะครับ ดังนั้น เราได้ mg เลยนะครับ ก็คือ 56 คูณ 10 นะครับ ก็ได้ 560 ส่วน ค่าที่ตาชั่งอ่านได้คือตัว n นะครับ ซึ่ง กรณีที่เขาอยู่นิ่งๆในลิฟต์ค่า n ก็คือ mg นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เคลื่อนที่ด้วยลงด้วยความเร่งนะครับ ดังนั้นค่า n ที่ได้นักเรียนลองคิดสภาพเวลาเคลื่อนที่ลงปุ๊บน้ำหนักตาชั่งที่อ่านได้มันต้อง ลดลงใช่ไหมครับ ก็ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ mg ลบ n เท่ากับ ma เราจะหา n เราก็ย้าย ma มาลบนะครับ ย้าย n ไปอีกฝั่งหนึ่ง mg ลบ a อย่างนี้นะครับ m คือ 56 g คือ 10 ลบ 2ก็ได้8คูณ56นะครับ ก็ได้ 448 นิวตันนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำเป็นกิโลกรัมก็เอา 10 ไปหารนะครับ ก็ตอบข้อ 2 นะครับ เรามาดูข้อถัดไปนะครับ ลิฟต์ตัวหนึ่งมีมวล 500 กิโลกรัมนะครับ บรรทุกสัมภาระมวล 100 กิโลกรัมก็จะกลายเป็น 600 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ดังนั้นคือ mg ก็คือ 6,000 นะครับ คูณ 10 เลยนะครับ ถ้าหากลิฟต์นี้เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ เราก็เขียน A อย่างนี้ นะครับ แรงตึงเชือกก็เขียนเป็นตัว T นะครับ ก็คือเป็นแรงของสายเคเบิลนะครับ สูงสุดที่กระทำต่อลิฟต์นี้ นะครับ ก็พูดง่ายๆคือหา T นะครับ แล้วก็ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ก็เอาแรงในทิศ A ตั้ง T ลบ mg เท่ากับ ma นะครับ T เท่ากับ mg บวก ma อย่างนี้นะครับ m วงเล็บ g บวก a m ก็คือ 600 นะครับ g ก็คือ 10 บวก a คือ 2 นะครับ 600 คูณ 12 ก็ได้ 7,200 นิวตันนะครับ หรือ 720 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ มาดูข้อนี้นะครับ ข้อ 19 นะครับ นักเรียนคนหนึ่งมวล 50 กิโลกรัมยืนอยู่บนตาชั่งนะครับ ตาชั่งก็จะอ่านตัว n ใช่ไหมครับ เขามีมวล เขามี mg นะครับ ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง a นะครับ เท่ากับ 1 นะครับ ในขณะเดียวกันมือของเขาก็ดึงเชือกที่แขวนอยู่ที่เพดานนะครับ เวลาเราดึงเชือกก็จะมี แรง T ขึ้นไปใช่ไหมครับ เราดึงเชือกนะครับ แรง T ก็คือช่วยตัว N เข้าไปนะครับ แรงดึงเชือกออกจากวัตถุเสมอนะครับ ดังนั้นถ้าเชือกมี T เท่ากับ 150 นะครับ จงหา N นะครับ ก็คือเข็มของตาชั่งคือตัว N นะครับ แล้วก็ตั้งซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ ก็เอาแรงในทิศ A ตั้งนะครับ T บวก N บวก T บวก N ลบ mg นะครับ ตั้งลบแรงเท่ากับ ma อย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราจะหา n เราก็ย้ายทุกอย่างไป ma บวก mg ลบ t นะครับ ma บวก g แล้วก็ลบ t อย่างนี้นะครับ แทนค่าไปเลย แล้วก็ลบ 150 11 นะครับ ก็เป็น 550 ลบ 150 ก็ได้ 400 นิวตันนะครับ หรือเขาถามเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ แล้วก็เอา 10 ไปหาร ก็ได้ 40 กิโลกรัมนะครับ จากเดิมเขาน้ำหนัก 50 นะครับ ก็แรงตึงเชือกก็เท่ากับ 15 กิโลนะ ก็เหลือ 40 นะครับ ไม่ใช่เหลือ 35 นะครับ เพราะว่าลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ